ห้ามยุ่งนะลูกมันมีชาร์จแบตนะครับ ได้นะลูกไฟช็อตเจ็บมากเลยนะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่อะไร
เพราะว่าตรงนี้มันสไลด์มากขึ้นลูก อันนี้เดี๋ยว
หมามีบอกว่าไงลูก
เอ๊ะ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 
พระพีมาขอโทษพี่เลยแล้ว
คาสิโน
พระพี พี่ธีร์น้องพี่มาขอโทษลูก พี่ธีร์น้องมาขอโทษแล้วเห็นไหม
ขอโทษครับ
อืม หายโกรธยัง
กดแล้ว เจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวพี่เจมีขอโทษแล้วพี่เป่าให้
มาเปล่าให้พี่
ตัวไหน
มันคนละข้างกันลูกไหนหนูเจ็บตรงไหน
อ๋อ ตัวนี้
พี่ที่เจ็บตรงนี้เหรอ
ตัวนี้เป็นไรเลย
ถูกแล้วใช่ไหม
อุ้ย เอ๊
ห้ามยุ่งนะลูกมันมีชาร์จแบตนะครับ ห้ามยุ่งนะครับ ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวใช้ไม่ได้เดี๋ยวมันเสียนะครับ มันมีชาร์จแบตอยู่โอเคไหมครับ
อันนี้อะไร
อันนี้ปลั๊กไฟลูกจับไม่ได้นะลูกไฟช็อตเจ็บมากเลยนะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่อะไร
เพราะว่าตรงนี้มันสไลด์มากขึ้นลูก อันนี้เดี๋ยว
หมามีบอกว่าไงลูก ที่รักดูมัน
น้องพีออกไปเดี๋ยวนี้ ดูสิปลั๊กหลุดเลยมาเสียบจมูกเลย
เนี่ย
เอาไหม
ใครจะไปอาบน้ำก่อน
ไปพี่ค่ะ
แต่พี่ธีพี่ธีต้องไปเช็ดก้นไม่ใช่เหรอลูก ใช่ไหม ใช่ป่ะครับ
พี่ธีต้องอาบน้ำก่อน
พี่ธีต้องอาบน้ำก่อนแล้วล่ะวันนี้ โอเค
เดี๋ยวขอนี้เตรียมของแป๊บนึง
ยับ A B D D E F G A I J K I
หม่ามีบอกว่าอะไรลูก
O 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 W Y I A T M I O
พอเลิกเล่นเลย
K O N E K H I J K O N T N D T K
ใคร พระพี่ทำอะไร ทำอะไรลูก ไหนตรงไหน หนูไปกัดพี่ทำไม เอาพ่อเป่าให้ พระพีมาขอโทษพระพีมาขอโทษพี่เลยแล้ว
คาสิโน
พระพี พระพีไปขอโทษพี่เขาอยู่ดีไปกัดพี่ได้ไงออกมาด้วยออกมาจากเตียง พระพีออกมาจากเตียง ไปขอโทษพี่เขาไป พี่ธีร์น้องพีมาขอโทษลูก
Baby cat do do
อ่ะ
baby do
พระพี่ขอโทษ
boom boom
พี่ธีร์น้องมาขอโทษแล้วเห็นไหม
ขอโทษครับ
อืม หายโกรธยัง
กดแล้ว
โกรธแล้วหรือหายโกรธ หายโกรธแล้วใช่ไหม หายโกรธแล้วป่ะ ไม่สนใจเลยด้วยซ้ำเนาะ ตูด
อ่า อ่าเปลี่ยวเลย อุ้ย วีเทบีพีพีเจบี
พี่พีเช็ดให้
พีเจให้ เจให้
ไหนพี่พีเช็ดให้ดูหน่อยเช็ดยังไง ไหนตรงไหนเปียกตรงไหน
นี่ นี่นี่นี่นะวีตาใช้
นี่บีบอยู่นี่ลูกบีบอยู่นี่
เออบีแบบนี้นี่ นี่นี่ไปตังไม่ไม่ไม่บอกมา
หืม
ตกใจ
ตังเยอะไหม
เยอะหยิบเอาไปก็
โอเคขอหน่อยพ่อขออีก ไหนหยิบออกมาด้วยสิลูก
มีอะไรมีอะไรแล้วเอาไปแล้วไปที่ เจเจเจเดี๋ยวพี่เจมีขอโทษแล้วพี่เป่าให้
มาเป่าให้พี่
ตัวไหน
มันคนละข้างกันลูกไหนหนูเจ็บตรงไหน
อ๋อเหรอ ตัวนี้
พี่ที่เจ็บตรงนี้เหรอ
ตัวนี้เป็นรอยเลย
ถูกแล้วใช่ไหม
อุ้ย
หายโกรธยัง
ให้กดแล้วป้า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  ป้าป้าป้า พี่ก็เจ็บมือกันพี่ก็เจ็บหมามีพี่ก็เจ็บมือกันพี่ก็เจ็บมือกัน
โอ้พี่ก็เจ็บพี่ทีพี่พระพี่ก็เจ็บ
อยู่นี่
เจ็บตรงไหนถามสิ
แต่ตัวนี้เจ็บมามากะ ตรงตรง ยี่บี
โอ้ย
ปุ๊บก็เจ็บเหมือนกันปุ๊บก็เจ็บเหมือนกัน
พ่อก็เจ็บเหมือนกันพ่อพ่อเจ็บตรงไหนรู้ไหม
พ่อเจ็บกขาว
โอเคอ่ะแล้วทำไงดี
ไข่ เบบี้
หนูเป่าให้เหรอพยาบาลเหรอแล้ว พยาบาลปะ
ยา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 ย บีบีบีพี
ฮ่า
พีพีพี พี พีพีพี A B C D E F G A
N
I J K L M N O P Q R A
T
T U V
U V W
W Y Y
X ทำไมหาย X หายตลอดเลย
C No my no
W X
Y I C no my no
ไม่สนใจด้วยเนอะทิ้ง X ไว้เลยเนอะ
no my A B T A Y two D A B
อ๋อหนูเก่งเลขแน่เลยไว้หาค่า x ใช่ไหมทิ้ง x ไว้ใช่ไหม
A B C D A D A I J K L M N O P I S T U W U V
x เป็น unknown เนอะอื ม
W Y T No my no my da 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 I know my no my A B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 
เฮ้ยวิธีหายไปไหนไม่รู้ วิธีหายไปอีกแล้ว โอเคโอเค บู บู
เก๋
แต่น้ำพี่แนะนำของเล่นใหม่สิอันนี้เรียกว่าอะไรลูกอันนี้อันนี้เขาชื่ออะไร อันนี้ของใครลูก
นี่ของพี่พี่
ชื่ออะไรลูกเขาชื่ออะไร
ดูสิเย่
จริงเหรอชื่อทีเล็กเหรอ แล้วของพี่ทีอ่ะของพี่ทีอยู่ไหน
ไป
เฮ้ยอย่าลงไปในเตียงเดี๋ยวมามีก็โกรธหรอกลูกออกมาเร็ว
นี่นี่นะ
อ่านี่ของพี่ทีของพี่ทีชื่ออะไร
ที่ที่เล็ก
ชื่อ ชื่อบอนโต้ไหมบอนโต้ไหม
ใช่
ชื่อคอยาวดีไหม
ที่ของเรา
ชื่อคอยาว long neck ดีไหม long neck
นั่นไง
อืม
ไป ไป ไปไป ไปไป ไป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  ข้างที่นมแล้วเท่าเลยแล้วตัก
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ให้เขานอนด้วยได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้หรอเขาเป็นเพื่อนใหม่นะ new friend ไง ให้เขานอนด้วยโอเค พับพีอยากเข้าไปนะลูก ออกมา พี่ที
พี่วิ่งขับรถไฟ
มามี มาแล้วเข้าไปในเตียงกันใหญ่เลย ไปขึ้นไปนั่งรอดีๆเลยนั่งเรียบร้อยนะเร็วๆ ไปไป
เอาไปช่างมา
อ่ะพี่ทีไปพี่ทีพี่ทีไปพี่ไปก่อน
พี่ทีมาหามิ เอาพี่เดโน่ไปเก็บครับ
อ่ะพี่ทีบอกอะไรน้องไหมจะบอกอะไรน้องไหม
ไปก่อนนะ
ไม่ใช่อาบน้ำก่อนนะ
แต่นะก่อนนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวสิหันไปหันไปพูดดีๆ
ไม่ได้เลยมันก็ ทีวีไม่ได้ยินเลย แม่นะก่อนนะแม่นะก่อนนะแม่นะก่อนนะ
ไปใกล้ๆหน่อยน้องไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วยังครับ
ไม่ได้ยินแล้ว
อ้าวน้องไม่ได้ยินอีกแล้วอะค่ะพี่ธีพี่ธีเรียก
ไปแล้ว ไปนะก่อนนะ ไปเลย ดูดิกับพ่อกา คุยกับมามี ไปก่อนนะว่าแม่บอกไป